หิมะหิมะ อะไร สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ อยู่กับแม่นุชจ้า หิมะเพิ่งจะตกไปตะกี้นี้นะคะ ออกมาไม่ทันนะคะ ก็เลยออกมานี่ หิมะเพิ่งจะตกไปตะกี้แล้วก็พาออกมาดูนิดนึง ออกมาไม่ทันหิมะหยุดไปแล้วนะคะ พามาดูรอบๆบ้านนะคะ บ้านเราปีนี้ก็ ติดไฟคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ธันวาแล้วนะคะ นี่ ให้ดูเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆค่ะ แต่ว่าไฟคริสต์มาสเราก็จะติดยาวไป จนถึง หลังปีใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น 31 นะคะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวมนุษย์ก็จะเก็บบรรยากาศพลุสวยๆให้ดูเหมือนทุกปี แต่ว่าตอนนี้ก็พาออกมาดู หิมะนะคะ เพิ่งจะหยุดไป เดี๋ยวเด็กๆก็ จะไปเล่นกระดานลื่นกับ เพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวมนุษย์ให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะคะ สาวน้อยนะคะ <laughs> ลูกสาวคนเล็กมนุษย์กำลังจะไปบ้านเพื่อนค่ะ จะไปเล่นกระดานลื่นนะคะ ให้ดู หิมะขาวๆนี่ พรุ่งนี้ก็จะตกมาอีกเยอะนะคะ แล้วก็จะตกอีกหลายวันเลย อากาศจะดีเป็นอาทิตย์ แต่ว่าจะหนาวนะคะ ให้ดูค่ะ นี่เลย นี่เลย บรรยากาศ ขาวๆ ออกมาไม่ทัน ให้ดูไฟคริสต์มาสบ้านเรานะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อันนั้นก็จะเป็นกวางเรนเดียร์นะคะ นี่ ปีนี้ก็ติดเกือบรอบบ้านเลย ติดมาถึง ระเบียงฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ นี่ หิมะลง หิมะไม่ตกคริสต์มาสนะคะ แต่จะตกรับปีใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พาเดินดู รอบๆบ้านก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้าน ก็ติดไปถึงฝั่งนู้นเลยค่ะ นี่ ให้ดู มืดนิดนึง <laughs> มืดตื้อๆมานี่ลงมา กำลังจะไปบ้านเพื่อนบ้าน หิมะขาวๆ เพิ่งจะหยุดไปสักแป๊บนึงค่ะ นี่เริ่มลงมาอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
Snø igjen.
หิมะลงมาอีกรอบนึงแล้ว ปอแปะปอแปะเนี่ย หิมะหิมะ ดูบรรยากาศอีกรอบนึง เกือบจะเป็น มันไม่ค่อยอะไรนะ เรียกอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกัน พ่อลูก จะไปส่งลูกที่บ้านเพื่อนบ้านค่ะ หิมะเกือบจะฝน เกือบจะเป็นฝนเป็นเกล็ดหิมะเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นหิมะที่เกือบจะฝนนะคะ นี่ จะไปเล่น กระดานลื่นกัน อาดา พามาเดินดูรอบๆบ้านจากมุมข้างบนอีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านเราก็จะติดไฟ คริสต์มาสนะคะ ติดไปถึงหลังปีใหม่เลย นี่ <laughs> บรรยากาศนะคะ ก็ประมาณนี้ มันจะเป็นเกือบๆฝนแล้วค่ะ ตอนนี้หิมะที่ลง ตอนแรกมันจะเป็นปุยขาวๆเหมือนปุยนุ่นอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ก็ เกือบจะฝน นี่ ให้ดูบรรยากาศ พรุ่งนี้เราก็ซื้อมาแค่ดอกไม้ไฟค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วฝนตก แล้วก็หมดงบไปกับการซื้อของขวัญไปแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อพลุอะไรเยอะแยะ เราก็จะรอดู พลุจากเพื่อนบ้านกันนะคะพรุ่งนี้